อันนี้เป็นไอ้ที่เอาผ้าจกลับแล
อืม
ลายลายหงหงเครือนะ ตาหงอน
อืม
แล้วข้างใน อันนี้ตัวล็อก
อันนี้เหมาะสำหรับวัยรุ่นเลยเนาะ
นี่สายาว
โอ
สายสะพายไห้ล่
อืมสวยสวยสวย เอาผ้ามาออกแบบเป็นกระเป๋าเหมาะสำหรับวัยรุ่นนะเนี่ยเหมาะสำหรับวัยรุ่น
ผ้าจก เหมือนผ้าจก แล้วก็
เป็นลายของผ้าถุงของลับแล ผ้าถุงจีนตก
จกด้วยแข็งนี่ ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก
อืม
เศษเหลือก็เอามาทำ
อืม แพ็กเกจสวยมาก
ข้างในจะเป็นซองแว่นตา อันนี้หนังวัว
อืม
เอาเอาเศษ
หนังงัวใช่ไหมฮะ
อันนี้หวัง